ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เป็นวันอาทิตย์สบายสบายวันหยุดนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตต้นชวนชมครับ ซึ่งผม ได้ปลูกเอาไว้ว่าจะทำให้เป็น สัตว์ อะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่รู้ว่าที่มันพอจะเป็น ตัวอะไรได้มั้งครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ก็คอมเมนต์ดูได้นะครับ ว่า ชวนชมต้นนี้ มันจะเป็น สัตว์ตัวไหนได้บ้าง ผมตั้งใจว่าจะทำให้เป็น กวางนะครับตอนแรก แต่พอดูไปดูมาไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไร เป็นยีราฟ หรือจะเป็นตัวอะไรก็ คอยติดตามนะครับ ตั้งใจทำกวาง แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นแพะหรือแกะกันนะครับ ท่านผู้ชม ช่วย คอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่ามันจะเป็นอะไรได้ ข้างหลังตรงหางมันก็จะเล็กไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวก็จะ รอให้มัน โตกว่านี้ เพื่อจะดูรายละเอียดว่ามันจะ พอจะเป็นหางได้ไหม หรือจะ ทำเป็น รูปอะไรได้ บางทีผมก็อาจจะตัดทดตรงช่วงลำต้นนี้ใหม่เพื่อ สร้าง ให้คอสั้นลงมา หรือจะไปหา กิ่ง ที่มัน ใหญ่ๆโขดของชวนชมอะลูกของชวนชมที่เพาะไว้อะเอามา เสียบยอดตรงช่วงข้อนี้นะเพื่อว่าจะให้เป็นหัว ที่มันใหญ่ๆกว่าลำต้นแล้วจะทำให้เป็นรูปสัตว์ได้นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ คงจบ พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าผมตัดสินใจอะไรได้ที่จะทำว่าเป็นตัวอะไรแล้วผมจะมาอัปเดตให้ ผู้ชมได้ ชมในคลิปต่อไปนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ